การที่สตีเวนเจอร์ราร์ดลื่นล้มนะครับถือเป็นความรับผิดชอบของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยหรือเปล่าครับ เรียกได้ว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ที่แบบ จุดไฟ ลามทุ่งไปหมดเลยนะครับสำหรับของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็พูดถึงกรณีของพรีเมียร์ลีกนะครับที่ได้ทำการฟ้องร้องกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในตอนนี้นะครับที่ฟ้องร้องว่าพวกเขาเนี่ยทำผิดกฎ Financial Fair Play นะครับมากกว่า100กระทงนะครับแต่ว่าเป๊ปเนี่ยการให้สัมภาษณ์เนี่ยแทบจะไม่พูดถึงในกรณีของการผิดกฎตรงนั้นเลยนะแต่กลับกลายเป็นว่าไปพูดถึงทีมอื่น นะครับโดยเป๊ปได้อ้างว่าทีมต่างๆในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลุมกันอิจฉาแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับได้ลุมกันอิจฉาและลุมกันแกล้งเขานะฮะลุมกันใส่ความเขานะครับ ซึ่งเป๊ปก็บอกนะครับว่าความอิจฉาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นตัวกระตุ้นให้แต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยที่จะมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จนะครับเขาก็เข้าใจนะครับว่ามีหลายๆทีมเนี่ยอิจฉาแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แต่ประเด็นที่ได้พูดแล้วแบบว่าทิ้งระเบิดไว้ลูกใหญ่เลยก็คือได้พาดพิงถึงลิเวอร์พูลแบบเต็มข้อเลยก็ว่าได้นะที่ได้บอกว่าการที่เจอร์ราร์ดลื่นล้มมาแล้วทำให้ลิเวอร์พูลพลาดแชมป์ในฤดูกาลนั้นๆไปนะเป็นความรับผิดชอบของแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่าครับเป็นความผิดของเขาด้วยหรือเปล่านะครับที่ ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์นะครับที่เจอร์ราร์ดต้องลื่นล้มนะครับเป๊ปได้ให้สัมภาษณ์ไว้แบบนั้นเลยนะและเขาก็บอกนะครับว่าเขาเคารพเจอร์ราร์ดนะเป็นความเขามีความเคารพต่อสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับแต่สุดท้ายแล้ว พวกเขานั่นเนี่ยก็สมควรที่จะได้แชมป์นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยก็เหมาะสมแล้วที่ได้แชมป์ในช่วงเวลาที่ผ่านๆมานะครับ ซึ่งเป๊ปก็บอกนะครับว่าเขาไม่สนใจหรอกว่าทีมอื่นจะคิดยังไงนะครับกับเขาที่มีเริ่มมีแนวคิดที่ว่า top six เนี่ยอยากจะขับเรือใบให้พ้นลีกไปเลยที่ว่าทำผิดกฎฐาน Financial Fair Play นะครับเป๊ปบอกว่าเป๊ปไม่สนใจครับเพราะว่าเขามองว่าเขาชนะมาแล้ว ทีมของเขาเนี่ยสมควรที่จะได้รับเครดิตทุกอย่างแล้วเพราะว่าผ่านความชนะมาเรียบร้อยแล้วนะครับได้การชูถ้วยมาแล้วเขาไม่สนใจหรอกครับว่าที่ผ่านมาจะเป็นยังไงเพราะเขาชนะมาแล้วแล้วเขาชนะอย่างขาวสะอาดนะครับส่วนในส่วนของคดีความพวกเขาก็มีทีมทนายที่แข็งแกร่งนะครับและพร้อมที่จะสู้คดีนะครับเพื่อให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยชนะอย่างขาวสะอาดนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย พูดถึงแต่ทีมตัวเองก็ได้นะเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับที่คล็อปเคยให้ที่มีคล็อปให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับนักข่าวเนี่ยยังถามคล็อปถึงกรณีของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะแต่คล็อปเนี่ยยังเลี่ยงปัดตอบนะครับเพราะว่าคล็อปแบบไม่พูดถึงไม่ก้าวก่ายไม่ก้าวล่วงนะครับแต่การที่เป๊ปทำแบบนี้นี่ถือว่าแบบเป็นการสร้างศัตรูแบบโดยไม่ชอบอะสร้างศัตรูโดยแบบ โดยไม่ควรเลยดีกว่านะครับไม่ควรเลยจริงๆกับการที่เป๊ปให้สัมภาษณ์ออกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากที่คอยเอาใจช่วยเรือใบกันอยู่ตอนนี้น่าจะกลายเป็นแช่งกันแล้วนะครับ